นี่ สนาม FC Barcelona Camp Nou ห้องแต่งตัวนักบอลที่มันจะเดินแก้ผ้ากันนะ ผู้สนับสนุนหลัก ปิโก ชิดขอบสนาม ตอนนี้อยู่แบบติดขอบสนามกัมนอ ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้อยู่ที่สนามกัมนอหรือกัมนูทีมฟุตบอลประจำเมืองบาร์เซโลนามีอะไรก็เปล่าก็ไม่รู้แต่มาแล้วยังไงก็ต้องเข้ากัมนอใช่ไหมอ่านว่ากัมนอเนาะ หรือกัมนูโอ้ย ก็จะมีพิพิธภัณฑ์มีขายเสื้อแต่ว่าเสื้อไม่ค่อยอยากซื้อเพราะว่าพลิกดูข้างหลังก็ไม่เขียนว่า Made in Thailand ก็เลยไม่ซื้อ Made in Thailand หมด แคนโบเดียเวียดนามอินโดนีเซียหมดเลย ก็เลยแบบไม่ซื้อก็ได้โอเคเดี๋ยวเราจะไปทัวร์พิพิธภัณฑ์กันดีกว่า มีแบบว่าหลายราคา เอา29ก็พอเนาะ จริงๆแล้วราคาเต็มอ่ะมันอยู่ที่ 29.5 ยูโรถ้าเป็นเด็กอ่ะ6ถึง13อาจจะอยู่ที่ 23.5 ยูโรแต่เขาไม่ได้บอกว่ามี student card หรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเราโชว์มันเลยเหลือ 23.5 ยูโรแต่ยังไม่เขียน20 ยูโรนะแต่คงชาร์จค่าภาษีอะไรของมันมั้งเอาเป็นว่า 23.5 ยูโรลดได้ก็โอเคลดได้ตั้งหลายร้อยเป็นร้อยเนี่ย ไม่ได้อินกับฟุตบอลนะแต่มาบาร์เซโลนาก็ต้องอินอะ <laughs> ซื้อออนไลน์ได้แต่ว่าที่นี่ยังไม่ได้ซื้อออนไลน์มาไง นี่คือเราคนอิน จะพาไปดูข้างในไปละไป คนต่อคิวถ่ายรูปเยอะมากมันคืออะไร คือผู้ชายต่อคิวถ่ายรูป ไอ้ลูกบอลอันเนี้ยเยอะว่า อ่ะดูรอหรือเปล่า คือนี่ยังไม่รู้เลย รู้จักแต่เมสซี่คนเดียวแต่ไม่รู้หน้าด้วยนะ พอเห็นน้องพูดบ่อยมากแบบอยากได้เสื้อเมสซี่อยากได้เสื้อเมสซี่ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักแต่รู้ว่าเป็น นักบอลของ FC Barcelona แค่นั้นเองไม่รู้หน้าไม่รู้ใครเหมือนกันเนี่ย คือปกไม่น่าเข้ากันนะ เรากับที่นี่ <laughs> อ่ะ ดูไป จ่ายไปทั้ง 23 ยูโรละ ไปดูสนามมันดีกว่า นี่ สนาม FC Barcelona Camp Nou ไปดูที่อื่นต่อกันดีกว่า ห้องแต่งตัวนักบอลที่มันจะเดินแก้ผ้ากันนะ ที่เราเห็นในคลิปอะไรเงี้ย ล็อกเกอร์ ห้องอาบน้ำ แล้วก็อ่าง ผู้สนับสนุนหลัก ปิโก อ่ะไปดูกันต่อ ชิดขอบสนาม ตอนนี้อยู่แบบติดขอบสนามกัมนอ แต่สนามนี้ คนเยอะมาก ถ้าอินกับฟุตบอลน่ะ จะเปลืองเพราะว่าเราต้องซื้อของเยอะ แต่นี่ไม่อินไงก็เลยได้แค่หมวก ก็โอเคนะสำหรับแบบ ครึ่งวัน เนี่ยมาดูดีกว่ามาดูคนอื่นถ่ายรูปกันดีกว่า กี้เราใช้ครอบครัวนี้ถ่ายรูปก็น่ารักดี เราต้องไปที่อื่นแล้วแหละ <laughs> และแล้วก็ถึงที่ขายของเราได้หมวกมาแล้วแหละ มีขายหญ้าด้วย <laughs> ขายหญ้าในสนามจริงๆก็ขายกัน <laughs> เนี่ย เออ ขายหมดทุกอย่าง ที่ขายได้ ยังไม่หมดนะเนี่ย เยอะอยู่นะ อ่ะปะ ต่อ Panoramic Seat มันจะเป็นตั๋ว ที่นั่งที่แพงมาก อันนี้ห้องภาคปะ ไม่ห้องของ ผู้สื่อข่าวเหรอ เนี่ย Made in Thailand ยังควรจะซื้ออยู่หรือเปล่า <laughs> จริงๆก็อยากซื้อนะ แต่มัน Made in Thailand น่ะ มันเลยแบบไม่ค่อยอยากซื้อแล้วอะ แล้วก็แพงด้วย 85 ยูโร แต่ว่าเสื้อก็น่าโดนอยู่เหมือนกัน ถ้าไม่แพงมากก็ น่าสนใจ คือถ้าซื้อเสื้อแจ็คเก็ตเมื่อกี้ตัวละ 110 ยูโรอะ เอาไปเที่ยวต่อดีกว่า 25 ยูโรก็ไม่เลวนะตัวนี้ มีเสื้อบาสด้วย ก็ Made in Thailand อยู่ดีอะ 85 ยูโร ค่อยๆเดินดู สีชมพูน่ารักอะ โอเค เรียบร้อยสนามกัมนอ หมดละ ไม่อินเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเป็นนางงาม อาจจะอิน แต่ดูผู้ชายเขาอินกันนะ คนที่เขาชอบดูอะ แพงด้วยของข้างในแพงแบบไม่ไหวแล้ว แล้วมัน made in Thailand made in Cambodia made in เวียดนามอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่อ่ะ ค่าตั๋วก็จริงๆ ตอนแรกว่าจะไม่เข้านะ มัน 29 ยูโรไง 29.5 ยูโรก็ 30 แล้วอะเป็นพันอยู่นะ แต่พอเอาบัตรนักศึกษาลดเหลือ 23 ก็ได้วะ เข้าก็เข้า 8 ก็พันอยู่ดีอะ บ๊ายบาย เจอกัน บาย